คุณกำลังปวดเอวปวดหลังร้าวลงขาอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าปวดต้นคอปวดสะบักไหล่ร้าวไปแขนหรือเปล่าอาการเหล่านี้นะครับคืออาการที่บ่งบอกถึงสัญญาณของการที่เราเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีอาการปวดบริเวณต้นคอแล้วร้าวตามสะบักไหล่ร้าวไปตามแขนชาปลายมืออันนั้นคืออาการปวดต้นคอที่เกิดจากหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมอนรองกระดูกเอวเสื่อมทับเส้นประสาทจะปวดบริเวณเอวร้าวลงสะโพกร้าวลงขาชาปลายเท้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงถ้าเป็นหนักมากๆก็คืออั้นปัสสาวะไม่อยู่ขับถ่ายลำบากอันนี้คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าเส้นประสาทมันเกิดความเสียหายมากๆคราวนี้ที่ทำไมผมต้องเล่าอย่างนี้ให้ฟังนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเลยที่ เราไปรักษาแล้วไม่ดีขึ้นนะครับบางคนเนี่ยเลือกที่จะใช้วิธีการแบบไปบีบนวดหรือ ทำอะไรก็ตามบางคนซื้อของตามอินเทอร์เน็ตกินเยอะมากๆครับแล้วก็ไม่หาย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าสารอาหารที่เราเลือกกินเนี่ยมันไม่ตรงกับโรคที่เราเป็นบางคนบอกว่าอ้าวแต่ตอนที่เขาโฆษณาเขาก็บอกว่ามันสามารถรักษาโรคกระดูกทับเส้นได้นะมันสามารถรักษาเข่าเสื่อมได้นะ แต่เอาจริงๆแล้วนะครับเราต้องทำความเข้าใจด้วยตัวเราเองก่อนว่าสารอาหารเหล่านั้นนะครับมีสารอาหารอะไรบ้างที่มันสามารถฟื้นฟูกระดูกอ่อนได้ในงานวิจัยนะครับมีสารอาหารตัวหนึ่งชื่อว่าโปรติโอไกแคนนะครับโปรติโอไกแคนเนี่ยคือสารอาหารที่สามารถเข้าไปกระตุ้นการสร้างคอนดอยตินนะครับของบริเวณกระดูกอ่อนนะครับคือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับเวลาที่เราเลือกเป็นไหมที่เราเลือกจากราคาเป็นหลัก เลือกจากราคาเป็นหลักก็คือว่าราคาถูกแต่ถูกได้รับการพิจารณาพอราคาแพงคือเราเลื่อนผ่าน จะบอกว่าของเนี่ย ถ้าราคาแบบถูกมากๆเนี่ย เราก็ต้องนึกถึงว่ามันคือสารอาหารอะไรส่วนมากมันจะเป็นแค่กลุ่มยาแก้ปวด หรือไม่ก็เป็นแค่ยากระใสเส้นเนี่ยครับมันเลยกินแล้วมันไม่หายนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมต้องบอกงี้ก่อนนะครับอย่างเงี้ยหมอนรองกระดูกเอวเรามันเสื่อมอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้คือกระดูกเอวเรามันเป็นกระดูกอ่อนนะนึกออกไหมครับพอกระดูกอ่อนมันเสื่อมปุ๊บทำให้ตัว หมอนรองกระดูกเนี่ยปลิ้นออกมากดทับเส้นประสาท เวลาเราที่เราจะรักษาเราก็ต้องไปฟื้นฟูที่หมอนรองกระดูกซึ่งสารอาหารอะไรที่สามารถฟื้นฟูหมอนรองกระดูกตรงนั้นได้มันก็คือโปรติโอไกแคนซึ่งมันกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนบริเวณนั้นอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมเนี่ยนะครับผมจะใช้เป็นสารอาหารตัวนี้นะครับมันจะมีสารประกอบของโปรติโอไกแคนนะครับที่สามารถกระตุ้นการสร้างเซลล์เนื้อเยื่อกระดูกอ่อนเกิดขึ้นให้เราได้ลดอาการปวดนะครับโดยที่จะมีพวกสมอพิเภกนะครับมีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ซึ่งสารอาหารพวกนี้เราแทบจะไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับในท้องตลาดเพราะว่าเป็นสารอาหารที่รับ trademark นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นตัวนี้นะครับมันจะสามารถลดอาการปวดได้แต่ไม่ใช่ลดอาการปวดชั่วคราวแต่มันเข้าไปซ่อมแซมเซลล์เนื้อเยื่อกระดูกอ่อนให้เราส่วนที่2นะครับที่เราจะต้องทำความเข้าใจคือ ตัวหมอนรองกระดูกเราเนี่ยมันมากดทับเส้นประสาทจนเส้นประสาทเราเสียหายปวดร้าวลงขาคือเส้นประสาทเสียหายชาปลายเท้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างเงี้ยคือเส้นประสาทเสียนะครับเนี่ยส่วนมากเราจะเห็นเป็นอาการแบบนี้ถูกไหมครับมันจะปวดร้าวเป็นแบบนี้เพราะว่าหมอนรองกระดูกครับมันกดทับเส้นประสาทอยู่คราวนี้เวลาฟื้นฟูครับเราต้องใช้สารอาหารเฉพาะทางเหมือนกันในการฟื้นฟูเส้นประสาทซึ่งสารอาหารตัวนี้มันจะไปเพิ่มสารสื่อนำประสาททำให้เส้นประสาทนะครับได้รับการฟื้นฟูแล้วมันจะคืนตัวอาการปวดต่างๆนานามันจะเบาลงหลังจากที่เราเริ่มทานได้ประมาณ15วัน20วัน มันจะเริ่มเบาลงไม่ใช่หายนะครับถ้าเกิดคุณจะฟื้นฟูต่อเนื่องจนหายจนเป็นปกติเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ90วันก็คือประมาณ3เดือนถ้ามีใครมาบอกเราว่าเราเป็นกระดูกทับเส้นกิน7วันหาย10วันหายขอให้รู้ไว้เลยว่าเขากำลังหลอกเขากำลังหลอกเรา มั่นใจได้เลยเพราะว่าไม่มีทางครับ มันมีแค่ยาแก้ปวดเท่านั้นที่จะกินแล้วหายปุ๊บปั๊บแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นพวกอาหารเสริมหรือว่าสารอาหารพวกนี้ที่จะเข้าไปรักษาพวกเซลล์กระดูกอ่อนได้ต้องใช้เวลาครับเพราะว่าตัวเซลล์กระดูกอ่อนตรงนี้ครับมันจะใช้เวลาในการฟื้นฟูประมาณ 90-120 วัน กว่าที่ร่างกายเรามันจะเสื่อมได้ขนาดนี้มันก็ใช้เวลาในการสะสมความเสื่อมมาเป็นระยะเวลา10ปีนะ5ปี6ปี10ปีจนเวลาเราปวดบางคนบอกว่าเนี่ยเพิ่งปวดได้2เดือนไอ้ปวด2เดือนนี่แหละครับแต่ว่ามันสะสมมานานแล้วจนร่างกายเรามันไม่ไหวมันก็เลยฟ้องว่าเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะมันปวดอยู่เพราะนั้นเกิดเราปล่อยไปนานๆนะครับมันจะเกิดอาการที่รุนแรงมากกว่านั้นแล้วค่าใช้จ่ายก็จะสูงมากกว่านั้นคราวนี้เวลาที่ทักเข้ามานะครับผมจำเป็นจะต้องทราบอาการก่อนเพราะแต่ละคนอาการไม่เหมือนกัน นึกออกไหมครับอาการไม่เหมือนกันการใช้สารอาหารก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับขอให้ช่วยตอบคำถามประมาณสัก3คำถามก่อนที่จะทำการรักษาเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รู้อาการของคนไข้เราจะไม่สามารถจ่ายสารอาหารที่มันตรงกับโรคตรงกับอาการได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่มีปัญหาแบบนี้อยู่สามารถทักเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับให้คำปรึกษาฟรีนะครับ